ชาวราศีตุลครับดาวพุธก็จะย้ายวันที่5ถึง22 กุมภานะครับมันมีเรื่องเด่นๆคือเรื่องของการ speed งานหรือว่าเรื่องของการตามเรื่องตามงานหรือว่ารอคอยข่าวใดจะมีข่าวดีครับรวมถึงเหมาะกับการเจรจาติดต่อต่อรองเรื่องสำคัญสำคัญครับบางคนยังมีเรียกว่านัยยะเกี่ยวข้องกับดาวพุธคือการสื่อสารการติดตามนะครับการเจรจานะฮะเรื่องการผลประโยชน์นะฮะฉะนั้นนะครับในช่วง5ถึง22ฮะใครจะคุยเรื่องผลประโยชน์นะครับในเรื่องต่างๆไม่ว่าจะเป็นผลประโยชน์เกี่ยวข้องกับเรื่องของเงินทองนะครับหรือว่าผลประโยชน์เกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานนะครับบางคนผลประโยชน์ในเรื่องของทรัพย์สินนะฮะที่ดงที่ดินหรือว่าจะทำอะไรที่สำคัญสำคัญกับชีวิตของเรานะครับไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นเงินกับงานอย่างเดียวบางทีมันเป็นเรื่องส่วนตัวหรือว่าเป็นเรื่องการเจรจาให้กับคนที่เรารักคนที่เราเคารพ ขอให้ช่วยเหลือนะฮะหรือว่าขอความเมตตาจะทำอะไรที่เราต้องขอ ให้อีกฝั่งหนึ่งเขาเชื่อถือเราแล้วก็ช่วยเหลือเรานะครับหรือว่าตอบรับในสิ่งที่เราต้องการนะฮะโอกาสสำเร็จมีสูงครับดาวพุธนะครับเป็นดาวแห่งการเจรจาเป็นเจ้าเรือนนะครับของคนราศีตุลคือเรือนวินาศกับเรือนเขาเรียกว่าสุภะนะครับโคจรอยู่ในเรือนภพพันธุหนึ่งนะฮะที่จะบอกว่าเรื่องของการงานมัน speed งานได้มีการเริ่มต้นโปรเจกต์หรืองานใหม่ๆมีการซื้อเข้าของเครื่องใช้นะครับต่างๆนานาที่พอจะมีราคาเข้าบ้านเข้าที่อยู่อาศัยหรือว่าเข้าออฟฟิศของเรานะครับรวมถึงนะฮะมันจะมีเรื่องของการได้คุยเรื่องสำคัญนะฮะกับคนในครอบครัวนะครับบางทีคุณอาจจะมีเรื่องอะไรที่แบบหนักใจหรือว่าอยากจะเปิดอกอยากจะคุยนะหรือว่าอยากจะโน้มน้าวใจนะฮะคนที่อยู่ในครอบครัวเรานะครับโอกาสสำเร็จมีสูงฮะดาวพุธโคจรอยู่คู่กับดาวพระเสาร์เขาเรียกว่าเป็นคู่สมพลฮะดาวคู่นี้อยู่ตำแหน่งเรือนภพพันธุแปลว่าคุณก็มีโอกาสนะครับถ้าจะคุยนะฮะในเรื่อง ที่มันแบบเน้นๆนะฮะอยากให้ใครช่วยเหลือเรานะครับโอกาสมีสูงนะครับมานะครับดาวพุธเดิมในช่วงเดือนมกราคมว่าเขาเรียกว่าอยู่ในตำแหน่งเป็นประหรือปูปุปะปะนะครับการคุยการขอให้ใครช่วยหรือว่าการ present อะไรไปมันไม่ค่อยจะได้อย่างใจเรานะครับหรือว่า เราหวังไว้สูงนะหรือว่าแล้วมันก็ไม่ได้ตามนั้นนะฮะมันจะถูกสมมติเราหวังไว้สัก100นะฮะ 100% นะฮะมันอาจจะเหลือสัก 6-70% อะไรประมาณนี้ครับในช่วงเดือนมกราที่ผ่านมาครับแต่ว่าพอเข้าช่วงเดือน5ถึง22 กุมภานะครับความคาดหวังในผลงานที่คุณได้คุยได้ present ได้ทำอะไรออกไปนะฮะโอกาสสำเร็จมีสูงนะครับฉะนั้นมันก็เหมาะกับการทำเรื่องยากๆให้ง่ายเหมาะกับการเจรจาธุรกิจหรือว่าเรื่องสำคัญกับบุคคลสำคัญเหมาะกับการแก้ปัญหางานยากๆหรือว่าแก้ปัญหาชีวิตนะฮะอะไรที่ทำในช่วงนี้โอกาสสำเร็จมีสูงมันเป็นช่วงนะครับที่ มีดวงนะฮะได้ช่วยเหลือคนที่เรา รักเคารพหรือบางทีคนที่มาขอความช่วยเหลือจากเรานะฮะเราสามารถช่วยเหลือเขาได้นะครับในช่วงนี้ผมว่าดวงมันเด่นในเรื่องของการคิดในเรื่องของการส่งเรียกว่า present งานในเรื่องของการแก้ไขในเรื่องของการเจรจาในเรื่องของการหมุนเงินหาเงินในเรื่องของการให้การช่วยเหลือกับคนที่เราอาจจะอยากช่วยแล้วไม่มีกำลังช่วยมานานนะครับแต่จากนี้ไปในช่วงเวลาดังกล่าวนี้โอกาสที่จะช่วยเหลือคนรอบข้างหรือใครบางคนได้ก็มีฮะเรียกว่าเป็นจังหวะที่ดวงดีนะครับฉะนั้นทำอะไรได้บ้างจากนี้ไปนะฮะช่วง5ถึง22เนี่ยถ้าคุณมีโปรเจกต์มีงานอะไรที่จะอยากทำนะฮะทำได้ถ้าคุณมีเรื่องอะไรที่อยากจะให้ใครช่วยเหลือคุยได้ถ้าเป็นเซลล์นะฮะหรือว่าทำธุรกิจการค้านะฮะช่วงเวลานี้สามารถจะทำแผนการตลาดใหม่หรือว่าจะปรับเปลี่ยนนะครับระบบรูปแบบ ในเรื่องของธุรกิจ ในสินค้าของเรานะฮะก็จะสำเร็จนะครับง่ายๆคือปฏิบัติการงานเชิงรุกนะครับดีกว่าเชิงรับนะฮะแล้วก็ ถ้าจะเอ่ยให้ใครช่วยนะครับมันจะมีเงื่อนไขไม่ใช่อยู่ดีๆเขาจะช่วยนะครับคุณต้องมีเงื่อนไขอะไรไปต่อรองนะฮะมันจะเป็นเรื่องการต่อรองมากกว่านะครับแล้วก็ต่อรองได้ก็ต่อรองได้สำเร็จนะครับใครของหายนะครับก็จะเจอนะฮะแล้วก็อาจจะเจอในบ้านเรานี่แหละแล้วก็มีพื้นดวงนะครับช่วงนี้ใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับอสังหานะฮะจะดวงเด่นนะถ้าคุณจะคุยเรื่องธุรกิจเกี่ยวข้องกับอสังหาบ้านนะครับหรือติดต่อเจรจาหรือว่าอย่างครับในช่วงนี้ใครที่ทำงานนะครับเกี่ยวข้องกับพวกตัวเลขบัญชีหรือว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องของ ตัวเลขทั้งหลายครับจะประสบความสำเร็จนะครับคือมันมีหลายอย่างที่ ดวงมันเปิดนะครับในเรื่องของการงาน ในเรื่องการเจรจาในเรื่องของให้ใครช่วยเหลือนะครับหรือใครจะตัดสินใจที่ซื้อบ้านหรือซื้อรถหรือว่าจะโยกย้ายที่อยู่อาศัยนะครับตัดสินใจช่วงนี้ได้เราจะมีข่าวดีด้วยนะครับหรือว่าอาจจะเป็นช่วงของการลงทุนนะก็ได้นะครับโอกาสที่จะลงทุนมีสูงนะครับก็ถือว่าเป็นช่วงดวงเด่นนะฮะเพราะว่าในช่วงดังกล่าวดาวอาทิตย์มันจะอยู่จนถึงช่วงกลางเดือนพอดีมันก็เลยเสริมนะฮะทำให้ดาวพุธที่ย้ายเนี่ยมันจะมีพลังมากยิ่งขึ้นการเจรจาจะสำเร็จมากยิ่งขึ้นการที่จะขออ้อนวอนให้ใครช่วยเหลือหรือว่าจะยื่นหนังสือยื่นเอกสารอะไรก็ตามนะครับจะประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นนะครับจังหวะชีวิตนะครับมันเป็นจังหวะที่ดวงอาจจะเปิดระยะเวลาไม่ยาวนักนะครับเพราะ5ถึง22เพราะฉะนั้นคุณมีไอเดียอะไรที่อยากทำอยากคิดอยากจะให้มันสำเร็จลุยได้ครับดวงมัน อาจจะเหนื่อยหน่อยนะฮะแต่ว่าก็คุ้มค่าต่อความเหนื่อยนะครับแล้วก็ปัญหาครอบครัวนะครับในช่วงนี้อาจจะมีใครที่เดือดร้อนหรือว่าปัญหาเรื่องครอบครัวอะไรที่จะเข้ามาในช่วงนี้ก็อาจจะเยอะหน่อยครับ มีคนในบ้านป่วยไข้ไม่สบายมีคนในบ้านมีปัญหาเรื่องของการงานหรือการเงินมีเรื่องของตกแต่งต่อเติมนะเขารู้ว่าจะต้องไปโฟกัสนะครับเกี่ยวกับบ้านหรือข้าวของเครื่องใช้ในบ้านในช่วงเวลานี้เป็นพิเศษหรือว่าต้องซื้อของที่พอจะมีราคาเข้าบ้านหรือพวกแบบนี้นะฮะก็สามารถทำได้นะครับโอเคนะฮะจะได้รู้ว่าดาวพุธย้ายรอบนี้ครับดวงเปิดมาในระดับหนึ่งคุณมีไอเดียอยากคิดอยากทำอะไรทำช่วงนี้นะครับจะประสบความสำเร็จเป็นพิเศษครับสวัสดีครับ